กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะ และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ เมื่อวานพาพี่ๆสลบนะคะ วันนี้แก้แค้นนะคะ ใบน้อยนะคะก็จะเป็น เก้า หนึ่ง บวกลบคูณหารได้ สิบสี่ นะคะ สาม เจ็ด นะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ได้เบิ้ล ยี่สิบสอง เจ็ด หก นะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ได้ เก้า ศูนย์ ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น เจ็ด ห้า นะคะ บวกลบคูณหารได้ สิบสี่ นะคะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะ ให้รูด เจ็ด นะคะ เจ็ด กับ สาม เนาะ ให้รูด เจ็ด กับ สาม แต่ขอเอาเป็น เจ็ด นะคะ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ ไม่มานานแล้วนะคะ เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด เบิ้ลมีนะคะ แล้วก็ เจ็ด เก้า นะคะ ตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะ ก็จะเป็น ก็จะเป็น เจ็ด ศูนย์ เจ็ด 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 สาม เจ็ด สอง เจ็ด หก นะคะ หนึ่ง สอง สาม ครบแล้วนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า